การอธิษฐานนะคะของดาเนียล นะคะ มารเอ๋ยสมบัติของเราอยู่ที่ไหน คุณเคยถามตัวเองหรือไม่ว่า ฉันกำลังขาดอะไร สิ่งที่ซาตานขโมยไปจากฉัน อยู่ที่ไหน สิ่งที่ถูกขโมยไป ยังคงมีอยู่ที่ไหนสักแห่ง แม้คุณจะมองไม่เห็น เมื่อซาตานขโมยพระพรของเราไป มันไม่ได้ทำลายสิ่งเหล่านั้น เพราะว่ามันไม่มีอำนาจหรือสิทธิอำนาจที่จะทำเช่นนั้นได้ มันขังสมบัติของความมืด และความมั่งคั่งที่ซ่อนอยู่ในที่ลี้ลับเอาไว้ สมบัติและความมั่งคั่งเหล่านี้คืออะไร เรารู้จากพระคำของพระเจ้าว่า ของประทานอันดีทุกอย่าง และของประทานอันเลิศทุกอย่างย่อมมาจากเบื้องบน และส่งลงมาจากพระบิดาแห่งบรรดาดวงสว่าง ในพระบิดาไม่มีการแปรปรวน หรือไม่มีเงาอันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง ยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ด ทรัพย์สมบัติแห่งความมืดเหล่านี้ แตกต่างจากของประทานและทรัพย์สมบัติของพระเจ้าผู้ทรงเป็นความสว่างยังไงบ้าง สมบัติที่ถูกขโมยและซ่อนไว้นี้ เป็นทรัพย์สมบัติของเราค่ะ เป็นขุมทรัพย์แห่งความมืด เพราะศัตรูได้ซ่อนมันไว้ ในคลังสมบัติลึกลับในอาณาจักรแห่งความมืด ซาตานขโมยไป โดยการเก็บพระพรไปจากเรา แต่พระเจ้าต้องการจะคืนให้ ดังนั้น พระองค์จึงสัญญาที่จะพังประตูทองสำริดลงเป็นชิ้นๆ และตัดลูกกรงเหล็กให้ขาด พระเจ้ากำลังปล้นคลังทรัพย์ของซาตาน เพื่อเอาสิ่งที่ถูกยึดไปด้วยการที่มันขโมยไป แล้วก็ด้วยการหลอกลวงเอากลับคืนมา ซาตานปิดขังทรัพย์สมบัติของดาเนียล และอิสราเอลไว้ โดยการทำให้ฟ้านั้นเป็นทองสำริดอยู่เหนือศีรษะของเขา แต่การอธิษฐานอย่างไม่หยุดยั้งของดาเนียลตลอด ยี่สิบเอ็ด วัน ทำให้เกิดปฏิกิริยาจากสวรรค์ ทูตสวรรค์องค์หนึ่งปรากฏนะคะ แก่แดเนียลแล้วก็กล่าวว่าอย่ากลัวเลย เพราะตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้ตั้งใจจะจะเข้าใจและถ่อมตัวลงต่อพระเจ้าของท่านนั้น พระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของท่าน ในแดเนียลบทที่สิบข้อสิบสอง พระเจ้าทรงได้ยินแดเนียลทันที แต่แดเนียลยังคงเพียรสู้ทนอธิษฐาน จนกว่าเขาได้เห็นทูตสวรรค์ปรากฏและกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาด้วยเรื่องถ้อยคำของท่าน ในแดเนียลบทที่สิบข้อสิบสอง โดยเริ่มจากแดเนียลบทที่สิบข้อสิบสอง พระคัมภีร์นั้นได้แสดงให้เห็นว่าทูตสวรรค์ได้ดึงม่านที่มันขวางกั้นอาณาจักรเนื้อหนังออกจากอาณาจักรของวิญญาณนิรันดร์ พระองค์ทรงประทานความกระจ่างแก่แดเนียลให้มองทะลุลงไปถึงสงครามของเจ้าแห่งย่านฟ้าอากาศ และบทบาทอันสำคัญยิ่งที่คำอธิษฐานของเรามีผลต่อผลลัพธ์ของสงครามนั้น ผลลัพธ์นะคะที่สี่ประการจากการอธิษฐานของดาเนียลประการแรกนะคะ หนึ่ง การอธิษฐานของเขาทำให้เกิดปฏิกิริยาจากสวรรค์ค่ะ บุตรของพระเจ้าทุกคนควรจะรู้สึกตื่นเต้น เมื่อเห็นว่าพระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของแดเนียล และทรงตอบสนองตั้งแต่วันแรกที่เขาคุกเข่าลงอธิษฐาน คำอธิษฐานของทุกคนที่ทูลด้วยความเชื่อฟังและความบริสุทธิ์ พี่น้องคะ พระเจ้าทรงได้ยินและทรงตอบนะ อยู่ในยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สิบหก ยอห์นบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ แต่คำตอบเหล่านั้นไม่สามารถมองเห็นได้เสมอไป เพราะพระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ว่าบางคำตอบ เช่น การส่งทูตสวรรค์มายังแดเนียลจะสำเร็จลงได้ ก็โดยการอธิษฐานอย่างร้อนรนและไม่หยุดยั้งเท่านั้น ประการที่สองนะคะ การอธิษฐานเปิดประตูข้อมูล แดเนียลได้รู้ข้อมูลที่สำคัญยิ่ง สี่ เรื่อง คืออนาคตของชาวยิว ฤทธิอำนาจของการอธิษฐาน และการตอบโดยทันทีที่พระเจ้าประทานให้ ลักษณะของสงครามฝ่ายวิญญาณในย่านฟ้า และความเห็นของพระเจ้าต่อตัวเขาเป็นการส่วนตัวค่ะ ในแดเนียลบทที่ สิบ ข้อ สิบถึงสิบสอง และบทที่ สิบสอง ข้อ สิบสาม นะคะ ทูตสวรรค์ได้มอบคำพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคต เหตุการณ์อนาคตของโลกให้แก่แดเนียล ซึ่งเป็นคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ที่นับว่าอยู่ในอนาคตอันไกลที่สุด และมีรายละเอียดมากที่สุดตอนหนึ่ง คำพยากรณ์นี้คลุมประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ของโลกตะวันออกกลางและตะวันตก รวมถึงการพิชิตอาณาจักรของอเล็กซานเดอร์มหาราช อาร์เทอร์ซซิส นะคะ แอนติโอคุส อาพิฟาเนส ซึ่งได้เหยียบย่ำพระวิหารในเยรูซาเล็มและอาณาจักรโรมันด้วย ประการที่สาม การอธิษฐานเปิดประตูความช่วยเหลือจากทูตสวรรค์ เจ้านักรบจากสวรรค์บอกดาเนียลว่า ข้าพเจ้ามาด้วยเรื่องถ้อยคำของท่าน ในดาเนียลบทที่สิบข้อสิบสอง คำอธิษฐานของดาเนียลนี้เองได้ปลุกเร้าให้เกิดการส่งกำลังและการสนับสนุนจากทูตสวรรค์มาให้แดเนียลและชนชาติของเขา การอธิษฐานอย่างต่อเนื่องของเขานี่เองที่ได้ปลดปล่อยอำนาจที่มีพลังมากของมิคาเอล เทพบดีที่ได้ช่วยนำคำตอบของพระเจ้าต่อคำอธิษฐานมาสู่แดเนียลนั่นเอง คำอธิษฐานของแดเนียลได้ปลดปล่อยการโจมตีจากสวรรค์สู่เจ้านายแห่งความชั่วผู้ครอบครองเหนือเปอร์เซียจริงๆ ขอสังเกตว่าบรรดาบริวารแห่งฟ้าสวรรค์เหล่านี้ไม่เหมือนทูตสวรรค์ที่ไม่มีพิษสงอย่างที่เรามักจะวาดภาพไว้ ทูตองค์นี้บอกกับแดเนียลว่า แต่บัดนี้ข้าพเจ้าจะกลับไปต่อสู้กับเจ้าผู้พิทักษ์แห่งเปอร์เซีย เห็นไหมคะ ในแดเนียลบทที่สิบข้อยี่สิบ คำภาษาฮีบรูนะคะว่าลาเคมมีความหมายตามตัวอักษรว่ากินเป็นอาหาร บริโภค กลืน เอาชนะ มีชัยต่อ ดาเนียลอยู่ต่อหน้าทูตแห่งสงครามที่ต่อสู้เพื่อความมีชัยค่ะ และประการที่สี่นะคะ การอธิษฐานเปิดประตูกำลังที่เหนือธรรมชาติ เมื่อเวลาที่ทูตสวรรค์ปรากฏ ดาเนียลอยู่ในสภาพอ่อนแอแล้ว เนื่องจากการอดอาหารแบบงดเว้นอาหารบางชนิดเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน และอธิษฐานวิงวอนอย่างไม่หยุดยั้งด้วยภาระที่ปวดร้าวใจ การปรากฏและเสียงของทูตสวรรค์ทำให้เขานั้นสลบไป อืม ซึ่งทำให้ไม่สามารถรับฟังเรื่องที่ทูตสวรรค์นำมาได้ งานส่วนหนึ่งของทูตสวรรค์ก็คือเสริมกำลังคนของพระเจ้า เหมือนที่ทูตสวรรค์มาปฏิบัติพระเยซูไงคะ หลังจากที่พระองค์อดอาหาร สี่สิบ วัน และทรงเผชิญหน้ากับมาร ทูตสวรรค์ได้แตะร่างกายของดาเนียลถึงสามครั้ง เพื่อจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ให้แก่เขา อยู่ในดาเนียลบทที่สิบ ข้อสิบ สิบหก แล้วก็ข้อสิบแปด นะคะ ดาเนียลนั้นสร้างความหวั่นไหวให้กับบรรดาพระราชา ประชาชาติ และบรรดาเทพผู้ครองเมื่อเขาคุกเข่าลง เราได้แต่จินตนาการนะคะว่าเขาอาจจะทำอะไรได้นะ หากได้บ้างนะคะ หากเขามีชีวิตอยู่ในยุคนี้หลังจากพระเยซูถูกตรึง ยุทธวิธีของมารยังคงดำเนินต่อไปที่ประตูนรก แต่พระเยซูทรงประกาศให้ประตูเหล่านั้นหมดอำนาจต่อคริสตจักรของพระองค์ค่ะ สิ่งนี้ได้รับการยืนยันรับรองโดยการกำเนิด การสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ รวมทั้งโดยของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงมอบให้กับคริสตจักร อย่างไรก็ตาม คุณและข้าพเจ้ามีบทบาทในแผนการของพระเจ้า ให้เราพยายามเข้าใจบทบาทของเรามากขึ้น โดยมองดูพระคัมภีร์สองตอนที่เกี่ยวกับประตูซึ่งมีพลังมาก ฟังนะคะ เราจะอวยพรเจ้าแน่ เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้นดั่งดวงดาวในท้องฟ้า และดั่งเม็ดทรายบนฝั่งทะเล เชื้อสายของเจ้าจะได้ประตูเมืองศัตรูของเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบเจ็ด ในวันนั้นพระเจ้าจอมโยธาจะเป็นมงกุฎแห่งศักดิ์ศรี และเป็นมงกุฎแห่งความงาม แก่คนที่เหลืออยู่แห่งชนชาติของพระองค์ และเป็นอานุภาพแห่งความยุติธรรมแก่เขาผู้นั่งพิพากษา และเป็นกำลังของผู้เหล่านั้นผู้หันสงครามกับเสียที่ประตูเมือง อยู่ในอิสยาห์บทที่ ยี่สิบห้า ข้อ ห้าถึงหก พระเจ้าทรงสนพระทัยในการกระทำที่อยู่บนพื้นฐานของการเชื่อฟังค่ะพี่น้อง หากเราจะหันสงครามกับเสียยังประตูนรก พระองค์จะทรงให้กำลังเพื่อทำสงคราม มารทำงานยุ่งอยู่ตลอดเพื่อให้ฟ้ามันเป็นทองสำริด โดยพยายามให้เรามีชีวิตอยู่ในความบาป และความไม่เชื่อฟัง พี่น้อง ขอย้อนกลับไปอ่านเมื่อกี้นะคะ พระเจ้าทรงสนพระทัยในการกระทำที่อยู่บนพื้นฐานของการเชื่อฟัง ในขณะที่มารพยายามทำให้ฟ้าสวรรค์เป็นทองสำริด โดยพยายามทำให้เราอยู่ในบาปแล้วก็ความไม่เชื่อฟังค่ะ แล้วมารนาก็ขโมยสมบัติที่มีค่าที่สุดของเราไปกักเก็บไว้ มารซาตานฉลาด เป็นพิเศษในการรณรงค์ต่อสู้คริสตจักร ในขณะที่คริสตจักรมัวแต่ทะเลาะวิวาทกัน พี่น้อง ถ้าวันนี้เราทะเลาะวิวาทกัน ให้รู้ไว้เลยนะคะ มีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง มันสนุกสนานมากๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าหากเรายังมัวแต่ทะเลาะกัน สนุกสนานบ่นและหลับไหลอยู่ เรากำลังเข้าสู่ความล้มเหลวที่ไม่ควรจะเป็นค่ะ โดยปล่อยให้สิ่งที่ไม่สำคัญมาดึงให้เขวไป มารได้เรียบเรียงกำหนดการโจมตีตามแผนงานที่วางไว้เป็นอย่างดีนะพี่น้อง แต่เราจะต้องตอบสนองในทิศทางตรงกันข้าม กระแสน้ำกำลังหันกลับ แต่จะไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป จากหมายสำคัญทั้งปวง กระแสน้ำกำลังหันกลับ คริสตจักรกำลังกลับใจและติดไฟ เพื่อพระเจ้า เดี๋ยวนี้เราได้เห็นคนจำนวนมาก คนกลับใจมารับเชื่อพระเยซูคริสต์ในคริสตจักรนะคะ และคนก็เพิ่มจำนวนขึ้นทุกวันทุกวัน พี่น้อง นั้นเราตั้งใจแน่วแน่ที่จะเรียกคืนใช่ไหมคะ ทรัพย์สมบัติในความมืดที่ซาตานมันขโมยไปมันกักขังไว้อยู่เบื้องหลังประตูทองสำริดพี่น้อง วันนี้เรากำลังเรียกร้องให้มันเอาคืนกลับมา ขุมทรัพย์ทั้งสิ้นที่มันแอบซ่อนไว้ในที่ลี้ลับ เรากำลังเรียกให้มีการคืนกลับมาทุกสิ่งที่ซาตานขโมยไปโดยทันที การพักผ่อนของเรา สันติสุขของเรา ความชื่นชมยินดีของเรา พระพรของเรา ครอบครัวที่มีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาของเรา ลูกของเรา พันธกิจและการเจิมของเรา รวมทั้งสุขภาพและความมั่งคั่งของเราด้วย พี่น้อง เอาคืนกลับมา พี่น้อง อย่าหลงประเด็นไป อย่าหลงกลมานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ